ถ้าถามว่าเฮียจะมาซ้ำไหมก็ซ้ำอยู่แล้วเกมใหม่ทุกคน เกมใหม่เล่นไปเถอะนะ สัก2 3 4 5 วัน อาทิตย์หนึ่งก็ได้อะเกมใหม่เล่นไปเถอะ มาไหม scatter อุ้ยเลยว่ะ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เออหยุด เอา ในที่สุดมันก็เข้ามาอีกสักตัวไหมเพื่อน แต่อย่างน้อยมันก็เข้าทุกคนมา ในที่สุดมันก็เข้า แต่จ่ายหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกัน let's go เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Battle Royale Battleground Royale หรือว่า pubg แฮ่ไม่ใช่ pubg เกมใหม่ของค่าย pg ทุกคนก็คล้ายๆ pubg นี่แหละนะก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยแล้วกันทุกคน ก็อีกหนึ่งอย่างอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ป ไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่สนใจตอนนี้เฮียมีกลุ่มพูดคุย ชื่อกลุ่ม Lucky Time นะเป็นกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสล็อตนี่แหละชื่อกลุ่ม Lucky Time ทุกคน ก็ สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเฮียได้ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วกดลิงก์เข้ามาแล้วก็ภายในลิงก์นั้นจะมีไลน์แอดเฮียแปะไว้ก็แอดไลน์แอดเฮียเข้ามาแล้วก็ทักมาหาเฮีย เดี๋ยวเฮียส่งลิงก์หน้าทางเข้าให้นะทุกคนมาวันนี้อยู่เกมใหม่ของค่าย pg เกมใหม่น่าจะปล่อย rate หรือเปล่าต้องมาดูกันจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V3 มาไป มาดูกันว่ามันจะปล่อย rate ของจริงหรือเปล่า จริงๆก็ไปจัด V2 มาแล้วนะ ก็เลยมา ของ V3 ด้วยแล้วกันเนี่ย feature ทุกคน อันนี้เป็น feature มันป้าโอเค ถ้าเกิดตัวอักษรหรือว่ารูปเนี่ยไอในเนี่ยที่ feature ที่มันมาเนี่ยนะทุกคนเป็นสมมติว่าปืนแล้วปืนอยู่แถว2ก็จะเปลี่ยนเป็น Y ให้นะสำหรับปืน ประมาณนั้นทุกคน scatter ใช้3ตัวนะ ป๊าบ เกมใหม่รีบตามทุกคน Y ได้เล่นสวยงามมาต่อ Y จริงๆโอเค เฮียว่าสามารถ combo ข้างนอกแล้วแบบไหลดีๆนี่คือแบบแตกนอกออกได้เลยนะทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้า scatter ก็ได้ ก็ถือว่า scatter จำเป็นไหมก็จำเป็นทุกคนแต่ว่า เฮียหมายถึงประมาณว่า ถ้าแตกนอกก็ออกได้เลยประมาณนั้นมากกว่า มีโอกาสแตกนอกแล้วนะ ไม่ว่าสำหรับเฮียมันทุกเกมมันก็แล้วแต่อารมณ์มันนะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ช่วงมันจริงๆนะ บอกยากครับทุกคนเกมไหนเข้าง่ายเข้ายาก บางคนอาจจะว่าเกมนี้เข้าง่ายแต่พอเวลาเราไปเล่น เราก็จะบอกว่าไม่เห็นเข้าง่ายตรงไหนเลยมันก็แล้วแต่ช่วงเวลาจริงๆนะทุกคนช่วงเวลาแบบแล้วแต่ดวงแล้วแต่ช่วงมัน ไม่เข้า โอ้โหเต็มแผงแต่คูณหนึ่ง <laughs> เต็มแผงแต่คูณหนึ่งว่ะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตอนพอมาเล่นของแบบช่อง V3 เนี่ยทุกคน ของ V1 ก็ไม่ใช่ของ V1 ของ V2 ที่เฮียไปรีวิวมาคือแบบ กด 2-3 ทีเข้า scatter นะแต่เนี่ยอย่างดูของ V3 ดิก็ยังไม่เข้าเลยเห็นปะ มันก็แบบอย่างที่เฮียบอกกันแหละมันอยู่ที่แบบ ช่วงเวลาแล้วก็จังหวะตรงนั้นจริงๆนะ จริงๆแล้วมันก็เข้ายากตาม นั่นแหละตามระเบียบมันนะ <laughs> ตาม step มันนั่นแหละนะ โอ้เต็มแผงมา กูไหลต่อสวย เนี่ยถ้ามันไหลแบบรัวๆอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าวายมา combo แบบรัวๆรัวๆเนี่ยมันแบบเอาเรื่องอยู่นะเกมเนี่ย แต่ถามว่าตัวอักษรตัวจ่ายมันเยอะทุกคนก็ตัว ถ้าเป็นตัวอักษรมันก็จะถูกไปตามนั้นแหละเพราะว่า มันเยอะเกินบางทีอ่ะ อุ้ยสวย อุ้ยผู้หญิง เนี่ยปั่นไปปั่นมาเหลือ 1,200 เนี่ย scatter ยังไม่ได้เข้าเลย โอ้เต็มแผงแต่คูณหนึ่ง มาไหลไปคิวต่อสวยปืนมาแถวแรกวายไม่ได้เล่นด้วยวายแถวสอง โอ้ scatter อีกหนึ่งตัวมาไหมพ่อ มาไหมเครื่องบินลบ M78 โอ้ได้ปืนกรอบมาที่ว่างเยอะแยะเพื่อน ที่ว่างเยอะแยะ ที่ว่างเยอะแยะไม่มาว่ะ นี่แหละเฮียบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ช่วงอยู่ที่จังหวะ ไม่ใช่ว่า บอกว่าเข้าง่ายก็จะเข้าง่ายเสมอไปนะ <laughs> ถือว่าเกมนี้ทำออกมาดีไหมมัน ก็พอใช้ได้ทุกคน แต่ตัวจ่ายแบบเยอะ <laughs> บางทีตัวจ่ายก็เยอะไปบางที จ่ายดีแล้วก็ว่าวดีเหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ย <laughs> วายได้ผู้ชายไปเต็มแผง กระสุนแถวแรกไม่มี มาละฟีเจอร์กว่าจะมาแต่ละที มาไม่ได้เล่นด้วยมาทำประแสงอะไรวะเนี่ย <laughs> มาทำประแสงอะไรมาแล้วก็ไม่ได้เล่นเนี่ยเฮ้ยมาอีกหนึ่งทีเป็น กล่องกระสุนปืนปามโอเค ไหลไปต่อไหลไปต่อรัวๆรัวๆไป ถ้าเป็นวายที่มันแบบเป็นวายตรงกลางแล้วมีกรอบเนี่ยทุกคนมันจะอยู่นานนะ จนกว่าแบบจะไม่มีลายคอมโบของมันอะมันถึงจะหายไปนะ เนี่ยเห็นไหม scatter ไม่ได้เข้าง่ายๆนะครับ ไปรีวิว V2 ว่าเข้าง่ายนะมา V3 ไม่เข้านะ scatter นะ <laughs> กระสุนปืนอีกแล้ว ต่อไหมไม่ต่อ เนี่ยเฮียบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ช่วงเวลาทุกคน ถ้าเกิดคนที่อยู่ใน Lucky Time เฮียก็ ตอนรีวิว V2 ไปก็ สบายตัวไปแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่าตอน Lucky Time มาเฮียปั่นตอนประมาณ 4:30 ถ้าเฮียจำไม่ผิดนะ ที่เฮียเอาลงไปไว้ในกลุ่มอ่ะ ถ้าเกิดใครตามไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Lucky Time มาเล่นตามตอนนี้ก็เสียใจด้วยนะ <laughs> มันผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วไงทุกคน วายผู้หญิง มา ต่อดิเพื่อนสวยงาม ต่อดิเพื่อนสวยไปดิ ไหลเรื่อยๆโอเคไหลเรื่อยๆอย่างงั้นไหลมาเรื่อยๆโอเคไหลมา จัดไป124 บาท <laughs> เลขหนึ่งเหมือนเลข7จัดอะ <laughs> แต่ถามว่าเกมใหม่มันน่าเล่นไหมมันน่าเล่นอยู่แล้วทุกคนเพราะว่ามันยังเป็นเกมใหม่อยู่อ่ะ Wise โอเค แนะนำทุกคนเกมใหม่ควรไปเล่นซะก่อนที่มันจะแบบ แข็งไปมากกว่านี้ กล่องพยาบาลโอ้เต็มแผงคูณ3มาว่ะโอ้ปืนแถวโอ้ปืนโอเค ไหลมาต่อ สวยๆจัดไป141โอ้โห scatter หายไปตัวหนึ่งว่ะเอ้ย20หน่อยแล้วกันมาปิดเทอร์โบ โอ้ scatter มัน ล้อหลอกจัดจัดบางทีล้อหลอกเกิน โอ้ bet 20ว่าวจัดเลยว่ะ โอ้ รีเกมหนึ่งที ขอรีเกมหนึ่งทีเพื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น <laughs> ไป กาสุนโอ้ยกาสุนแถวแรกไม่มี พยาบาลมาก่อน bandage อะ <laughs> ก็ถือว่าทำมาได้สวยอยู่ทุกคนสำหรับเกมใหม่นะโอ้วายตัววายอย่างเยอะไม่ได้เล่นได้ยังไงกันนี่ วายอย่างนั้นไม่ได้เล่นยังได้ยังไงกันนี่ นั่นแหละนะมันอยู่ที่ช่วงอย่างที่เฮียบอกจริงๆนั่นแหละทุกคน รีบตามเร็วรีบเข้าเร็วตาม lucky time ยังไงมันก็ได้ทุกคน ถ้าตาม lucky time ช้าก็ เป็นอย่างนี้แหละตามระเบียบนะ ใครเข้าเร็วก็ได้เปรียบก่อน ถ้าถามว่าเฮียจะมาซ้ำไหมก็ซ้ำอยู่แล้วเกมใหม่ทุกคนเกมใหม่เล่นไปเถอะนะ สัก2 3 4 5 วันอาทิตย์หนึ่งก็ได้อะเกมใหม่เล่นไปเถอะมาไหม scatter อุ้ยเลยว่ะ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยหยุดเอา ในที่สุดมันก็เข้ามาอีกสักตัวไหมเพื่อน แต่อย่างน้อยมันก็เข้าทุกคนมา ในที่สุดมันก็เข้าแต่จ่ายหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกัน let's go ก็ทำจ่าย1ครั้ง เพิ่มตัวคูณ1ทีนะประมาณนั้น วายอย่างนี้สวยผู้หญิงมาแถวแรกไม่มาว่ะวายไม่ได้เล่น ผู้หญิง จ่ายอยู่ มันไม่จ่ายต่อไม่สวยเท่าไหร่ละ ไม่สวยว้าวอย่างนี้ไม่สวยละ ได้อยู่อ่ะ วายมา โอเค อ่ะไหลต่อหน่อยเพื่อน คอมโบไปเรื่อยๆจะเอาตัวคูณไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ถือว่าจ่ายน้อยนะ ถ้าอย่างนี้จ่ายน้อยจัดเลยนะเพื่อนเอาต่อไปต่อดี โอเค โอเคอย่างนี้สวย เต็มแผงไปดอกนี้500สวยงาม โอเคถือว่าเข้า scatter รอบนี้มีผลอย่างยิ่ง จัดไปที่ big win 579 บาททุกคน ถือว่าโอเคใช้ได้นะดอกนี้อู้ถ้าไม่ได้ดอกนั้นนี่ตายเฮียบอกเลยว่าตายคำเดียว บอกคำเดียวเลยว่าตายแน่ๆจัดไปรางวัล รวม776 บาท ยื้อยุดฉุดกระชากกันอีกแล้ว มายื้อกันข้างนอกอีกแล้วมาไหม scatter เข้าติดต่อกันเลยปะล่ะ อันแน่นึกว่าจะเข้าติดต่อกัน ดีแล้วเดี๋ยวเขาหาว่ายูทร็อก <laughs> ไม่เข้าใจนะบางคนแบบเข้ามาแบบก็บอกว่าเอ้ยยูทล็อกยูทล็อกยูทเซียนยูทอะไรนะทุกคน <laughs> ก็แล้วแต่เฮียก็ถ้ายูทล็อก กูก็ได้ตังค์ทุกวันก็แค่นั้นแหละก็ดูกันเอาเองแล้วกัน <laughs> ถ้าเป็นยูทล็อกนะ <laughs> เฮียก็ไม่มานั่งแบบอย่างนี้หรอก เฮียจะมานั่งปั่นให้มันหัวร้อนทำไมวะถ้าแบบเป็นยูทล็อกจริงๆอ่ะ <laughs> โอ้ยฟีเจอร์เข้า2รอบติดเลยว่ะ ปืนเป็นหวายโอเค เต็มแผงไปดิ อุ้ยท่านผู้หญิงไม่มาว่ะ ขอปรับเป็นหน่อยแล้วกันเป็น bet 30ทุกคนปะ ขยับ bet หน่อยมันยาวเกินนะ แลกไปเลยแล้วกัน ถ้าได้ก็บึมบัมซัมเบ้ถ้าไม่ได้ก็ <laughs> ตัวไผ่ตัวมัน ป๊าบ ก็มีได้มีเสียนะเฮียก็ดูกันเอาเอง <laughs> เฮียไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันนะเว้ย ป๊าบ ถ้าได้ทุกวันกูก็สบายแล้วทุกคน <laughs> ไม่ต้องมานั่งหัวร้อนมาจองก็เห็นกันอยู่มาจองไก่แปะ นั่งหัวร้อนทุกวันบ้าบอ มารีเกมอีกหนึ่งทีมา เนี่ยสูตรเฮียชอบอย่างเงี้ยปิดเทอร์โบแล้วก็รีเกมเอาไปใช้กันได้นะแต่ แล้วแต่ <laughs> คนจะเชื่อ เราเชื่ออย่างนี้นะเรามั่นใจอย่างนี้ว่ามันได้แล้วเราก็ทำต่อไปทุกคน ปั๊บเริ่มเวาเฮียเริ่มไม่เชื่อตัวเองแล้วว่ะ <laughs> เว้ยเอ้ยรีเกมว่าวเลยว่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าวเกินไปแล้วเพื่อน4รอบไปแล้วเฮ้ยจ่ายหน่อย scatter มาไหมอีกสักรอบปะ อีกสักรอบปะ scatter โอ้โหโล่งโล่งจ้ะ ลงไหมล่ะจะลงมาเองไหม มาไม่มาไม่มาฮะ นี่แหละเฮียบอกแล้วว่าช่วงเวลาของกลุ่ม Lucky Time มันใช้ มันสำคัญนะ แบบเราไปปั่นแบบทะเลอร์ทะล่าปั่นไปเรื่อยไม่ได้นะทุกคนสล็อตอ่ะ ก็เลยต้องมีกลุ่ม Lucky Time ไว้แจ้งให้กันเนี่ย โอ้เข้า scatter อีกรอบหนึ่ง bet 30ว่ามา8หมุนจ่ายหรือเปล่า ไป แต่เชื่อว่ารอบที่2ก็น่าจะจ่ายกันบ้างแล้วแหละนะ ไม่ใจร้ายใจดำกันขนาดนั้นหรอก แต่กล่องพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยได้จ่ายเท่าไหร่เลยเฮ้ย กล่องปืนลูกปืนโอ้ลูกปืนกูว่าวล้วนเลยทีนี้เอา scatter ดอกนี้กูว่าวล้วนเลยเอา อ่ะว่าวล้วนว่าวเข้าไปอ่ะ โอ้โหตานี้ไม่ดีจัดเลย scatter เข้ามาว่าวเนี่ยเฮ้ย เย่จัดนะตานี้คือเย่จัด โอ้โหแย่เกิน scatter นี้รับไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้โห เกินไปเปล่าเพื่อน อ้าวโหอันนี้เกินไปจริง scatter ดอกนี้เกินไปจริงนะ อ่ะ โอ้โหแล้วสั้นจัดอ่ะ โอ้โห จ่ายไม่ถึง10 เท่าทุกคน <laughs> อันนี้คือแย่จัดเลย scatter ดอกนี้คือแบบ โอ้หยาบหยาบแบบหยาบจัดๆอ่ะเฮียบอกไว้เลยอ่ะ หยาบเกินหยาบเกิน scatter ดอกเมื่อกี้ ไป bet 50 bet 50ไปเลยคลิปยาวเกิน ถ้ามันจ่ายก็คือจ่ายมันไม่จ่ายก็ไม่จ่ายแล้วนะ โอ้โหเต็มแผงว่ะมา100ว่ะเอาไหลต่อเสยไหลต่อเสยอะ มึงจะยื้อกูให้ได้ว่างั้นเถอะอะ มา feature สวยๆเวลา bet 50เนี่ย ไอ้กล่องพยาบาลนี่ <laughs> นี่อะไรอย่างชอบมันจริงๆมันไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่กล่องพยาบาล <laughs> ไอ้ bandage scatter หายไปตัวหนึ่งว่ะ ก็ตามระเบียบตอนตามนั้นเลยทุกคนโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาร์ปเกม Battleground Royale นะก็ตามระเบียบทุกคนก็มันแล้วแต่อย่างที่เฮียบอกกันแหละนะ มันแล้วแต่ช่วงเวลาของมันจริงๆนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่อง เฮียหมี พาวาร์ป V3 ด้วยกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น